ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่างตี๋จากร้านสมายทีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนอ่าโน้ตอ่าคีย์บอร์ด Notebook นะครับผม ตัวนี้จะเป็น TOSHIBA M เก้าร้อย นะครับ เริ่มกันดีกว่าครับ ตัวนี้อันดับแรกปิดเครื่องให้สนิทนะครับ แล้วก็
ที่สองตัว
ถอดขั้วแบตออกก่อนนะครับ
เพราะว่า ปกติ
พอได้ขั้วแบตแล้ว
เนี้ยมันแค่ประมาณสี่
อ่าจะเห็นว่าใต้แบตเตอรี่จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ก็คือมีตรงนี้นะครับผมกับตรงนี้ขันออกนะครับ พอขันน็อตเสร็จก็เก็บไว้ครับ ต่อไปก็กางจอนะครับ เอาแผงชุดนี้ออกนะครับ ชุดบนนะครับผม ถ้าไม่ขันน็อตสองตัวนี้ก็จะเอาแผงครอบตรงนี้ออกไม่ได้นะครับ นี่ครับก็จะได้เป็นฝาครอบแบบนี้ออกมา แล้วก็จะเห็นน็อตอยู่อ่าน็อตยึดคีย์บอร์ดอยู่สองตัวนะครับ ซ้ายขวา ออกครับ พอขันออกแล้วก็ยกคีย์บอร์ดได้เลยครับ มีสายแพรอยู่สองเส้นนะครับ อยู่ตรงนี้เออหนึ่งเส้นนะครับ
อ๋อฮัลโหลครับพี่พอดีผมเห็นเป็น missed call เข้ามาพี่พี่ได้โทรมาร้านคอมป่ะครับพี่ครับ
ประมาณนี้ ตัวนี้จะเปลี่ยนลูกค้าประสงค์เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับผม
ฮัลโหลครับพี่ครับอะไรนะครับพี่
ต้อง เอาแผงนี้มาติด
อ๋อพี่พอดีพี่พี่นั่งรถอยู่มันมันได้ยินไม่ค่อยชัดเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันอีกทีได้ไหมพี่นะครับผมครับ
ฉีกแผ่นตัวนี้มาใส่ครับ
สวัสดีครับพี่ เราจะโทรหาพี่ขอปรึกษางานสักตัวหนึ่งดิครับพี่ ก็เออพอดีว่าเจองานตัวหนึ่งที่
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องติดครับ
มันเป็นตัวโฟ Retina สามนิ้วปีสองพันสิบห้า
อย่างนี้ นะครับ ก็ใส่ซ็อกเก็ตเข้าไป
ใช่พี่อาการคือคีย์บอร์ดอ่ะมันกดได้แค่สองตัวพี่ก็คือปุ่ม option กับปุ่มเปิดเครื่อง แต่ว่าตัวอื่นในในเครื่องเนี่ย Enter อะไรต่างๆเนี่ยมันกดไม่ได้เลยพี่ พี่เคยเจอพวกอาการนี้ไหม ใช่พี่แล้วก็เปลี่ยนในตัวชิปที่มันคุมคีย์บอร์ดสามเม็ดก็ไม่มา ใช่พี่มันก็เลยแปลกๆ โดนน้ำพี่โดนน้ำมาบอร์ดโดนน้ำมาพี่ อืม อ๋อเดี๋ยวไปไล่ในวงจรในตรงชุดคีย์บอร์ดนะพี่เนาะ โหทั่วเลยพี่หนักอยู่เหมือนกัน <laughs> จริงพี่ซ็อกเก็ตแม้กระทั่งซ็อกเก็ตไอตัวพัดลมน่ะยังเละเลย โอ้โหนี่เปลี่ยนเปลี่ยนซ็อกเก็ตตัวคีย์บอร์ดไปแล้วด้วยก็ดีละ
ก็วางลงไปที่เดิมนะครับ
มันเก่าๆก็เลยเปลี่ยน
กด
ก็ดูแล้วเดี๋ยวจะลองไล่ดู
ขันน็อตยึดนะครับ สองตัวเหมือนเดิม
ก็โอ้โหพี่ตั้งแต่ห้างเปิดเนี่ยก็มันก็พอได้อยู่นะพี่ลูกค้าที่เมกะมันก็มากันแบบมาเรื่อยๆมีงานทุกวันนะพี่ใช่ ก็เลยพอดีไปติดต่อเดอะมอลล์บางแคไว้ก่อนที่จะเกิดโควิดก่อนที่จะเปิดโควิดเนี่ยแล้วมันเป็นดีลที่ แม่งมันต้องเปิดอะพี่ ก็เลยอ้าวลองดู <laughs> พอดี
พอได้แล้วก็
ก็มีน้องเบสครับเขาบ้านอยู่ตรงแถวแถวนครปฐมแต่เขามาทำงานที่ยูเนียนมอลล์ตอนนี้ครับ อยู่พุทธมณฑลสายสี่มันมันใกล้ตรงเดอะมอลล์บางแคก็เลยน้องเขาก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวไปเป็นผู้จัดการร้านที่นั่นดู แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่มาอยู่ด้วยน้องอ้นนะพี่
ใส่แบตเลยครับผม
ตอนนี้อยู่ในช่วงการตกแต่งร้านไม่รู้จะไปรอดป่ะพี่เดี๋ยวลองดู
ล็อก ไปก็มาเปิดเทสกันนะครับ
ก็ลองดูพี่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่แน่นอน
โอเค
<laughs> ใช่พี่อะไรก็ไม่แน่นอน
อ่าตัวนี้ต้องเอ้ยเปลี่ยนอะแดปเตอร์เพราะเครื่องนี้
ยอดขายก็ไม่ได้เหมือนเดิมหรอกครับก็ลดลงประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์
ต้องใช้เลยเปิด
ก็ตามสภาพพี่ <laughs> แต่ว่าเห็นรอบนอกเขางานเยอะอยู่เนาะรอบนอกพวกเห็นเพื่อนๆช่างโพสต์งานกันก็งานกันเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ก็ดีพี่รู้สึกว่าตลาดไอทีเรามันโตเหมือนกันนะพวกงานซ่อมต่างๆมันโต
ตัวนี้ผมไม่มีอะแดปเตอร์ test นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนคีย์บอร์ดอันนี้นะครับ
ใช่ด้านนอกก็
เบื้องต้นก็ประมาณนี้เลยครับ
ก็ได้
ง่ายๆ รุ่นนี้ อ่ะ สุดท้ายผมก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับ ร้านสบายดีมีสามสาขานะครับ
แล้วพี่โจเป็นไงบ้างครับพี่เรื่องงานเรื่องอะไร
สาขาแรกเมกะบางนานะครับสาขาที่สองเทอร์มินอล
มาเรื่อยๆไหมครับพี่
Asok นะครับ สาขาที่สามยูเนียนมอลล์นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงพี่น่าจะ